ไป
อุ้ย
เหลือสองขวดเหรอ
หนีบพอดีเลยอ่ะ
เหลือสองขวด
บอยเมาวะ
ไม่เมา เกือบละเกือบอีกกึมกึมอยู่เลย กึมกึม
มึงทำทำอะไรนะ
โอ้ยทำไมตัวกูร้อนวะ โอ้ยร้อนเลย
เฮ้ยหันหน้าดิ
อ๋อห้ามก้มห้ามก้ม
อ้าวเงยหน้าเงยหน้า
เงยเงย เงยเงย
กูว่ากูจะถอดเสื้อเดียวร้อนแล้วเนี่ย
ถอดเสื้อดิถอดเสื้อ
อย่าเลยเดี๋ยวโป๊
ถอด
ที่มึงกูป่ะกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโป๊
เอ้ย
สองขวดสิบห้าทีมึงก็เอา
เฮ้ยอย่าก้มหน้า
ยุงไม่มีแล้วยุงไม่มี
อย่าก้มหน้า
ยุงไม่มีถอดได้
เอาพูดจริงป่ะ
ปั๊บ
กูอย่างน้อยกูว่าไม่อ้วกเว้ย
เออก็ดีแล้วดีแล้ว
อ้าวไม่อ้วกก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
มาชน
แต่กูจะอ้วกไอ้เหี้ย
มึงป๊อตวะ
กูไม่ชอบกินเบียร์กิน
แดงมาม่า
เหี้ย
เหล้าด้วยกัน
นี่อะไรเนี่ย
มึงกิน limit นะไอ้โจ
ไอ้สัตว์ถ้ากูกินเบียร์กูกินอยู่มึงตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่กูบอก limit ว่าอย่าอ้วก
มึงป๊อตไง มึงป๊อต
คือกูกินด้วยกันไม่ได้
มึงป๊อต
bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อน ปั๊บ bye bye
มึงป๊อต
คือ